สวัสดีครับผมตัว Artery นะครับคราวนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เวลาการอัปเดตตัวละครเท่าไหร่นะครับแต่แค่จะมาบอกว่า ตอนนี้ตัวละครผมทำอะไรได้บ้างไปแจได้กี่ wave ไป DY ได้กี่ wave นะครับวันนี้เราก็จะ มาลองกันสดๆเลยนะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ย ผมก็จะมาอัปเดตนิดนึงนะครับ อ่าก็ตอนนี้ผมมีการเพิ่มอะไรขึ้นมาอีกนิดหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็จะมีทำแหวนเทมปัสเพิ่มมานะครับอันนี้ก็ตีเองนะ ได้ Chaos มาเจ็ดนะครับ แบบโลภเยอะเกินไง จะเอาแบบว่าให้มันไปไกลๆนะครับล่อแล้วล่ออีกแตกแล้วแตกอีกนะก็ได้มาบวกเจ็ด สองวงนะครับก็ใช้เท่านี้ไปก่อน ก็เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแหวนสองวงนี้แล้วก็ มี Chaos อีกเจ็ดนะครับแล้วก็มีเพิ่มคอสิบเป็นคอสิบแปดนะครับก็ช่วยในเรื่องของความถึกนะครับแล้วก็มี damage ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอันนี้ผมก็กดยาไว้ตามมีเติม buff เติมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลงดันกันนะครับเดี๋ยวจะเริ่มกันที่แจเขียวก่อนนะครับของผมที่กดยาไว้ก็จะมียาคียา จี เอ็ม เวลหนึ่งนะครับมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกแต่ก็เลขแดงอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับหลังทำอะไรหมดเลขเลขฟ้า หมื่นแปดพัน นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า จะไปได้ถึงเท่าไหร่กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันคูณนะครับมี อี เอ็กซ์ พี คูณมานิดหน่อยแต่ผมแบบว่า ไม่ได้ไม่ได้รีบเล่นอะไรอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเล่นก็ยังไม่ค่อยมีอย่าว่าแต่เวลาเล่นเลยแค่จะไปซื้อไปดูของเปิดเฟซเข้าไปในตลาดนี่แทบไม่มีเวลาเลยนะครับนะ สัตว์เลี้ยงนี่ก็ได้แม็กหนึ่งแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะอันนี้ก็ดีอยู่รีเซ็ตดาวเพราะว่าตอนนี้ ชาร์จผมไม่เยอะนะครับ ชาร์จผมน้อย อ่านี่วันคูณผมก็เลยจัดการเรียกว่า กดถั่วนะครับ มีถั่วพัดถั่วซูพิเลียนะครับที่เขาเป็นไอเทมชดเชยแล้วก็มีนะฮะ เมี่ยมนี่ก็วันสุดท้ายนะ อ่าผมก็กะว่า เล่นวันนี้นะครับ เล่นวันนี้เสร็จก็อัดคงอัดคลิปอะไรก็คิดว่าคงที่เหลือคงจะแค่ลงวอนนะช่วงนี้ผมว่าเล่นแต่เก็บเหรียญเมื่อเหรียญนะวันไหนลง ลงได้เก็บได้ก็พยายามจะเก็บเก็บไปนะครับ แล้วก็มีลงปีกนะครับอย่างน้อยเนี่ยจะมีเวลามากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็จะพยายาม ลงให้ได้ทุกวันนะครับวันละสามวันละหกอะไรเงี้ย นะเรื่อยๆแล้วก็มีเวลสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรกันไปนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะต้องทำ อ่าเรียกว่าส่วนของ Damage Reduce ให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับตอนนี้อยู่ที่เก้าสามเก้านะครับ ก็อาจจะทำเวลรวมนะครับเพราะว่า มีคนขออ่า คลิปนะครับเทคนิคการเล่นอีกหลายๆอาชีพรวมถึงเขาเรียกว่าไงผมพยายามที่จะให้คนที่ มีงบน้อยนะครับหรือว่าอาจจะงบไม่ได้มากเนี่ยให้ได้แบบ หาทางที่มันแบบไปเล่นแล้วสนุกอะนะฮะก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นกันแบบสดๆเลยว่าแบบเอ้ยงบน้อยๆเนี่ยมันไปพอจะไปเล่นแบบไหนแล้วมันพอจะสนุกได้บ้างนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนนะฮะอย่างตัวผมเนี่ยงบน้อยก็เขาเรียกว่าไงชอบบู๊นะครับ ก็คงเล่นไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็ว่าตรงๆไปเลยนะครับ เออถ้าเล่นงบน้อยก็คงจะต้องไปเล่นพวก Force Blade อะไรพวกนี้ Force Archer อะไรที่แบบไปช่วยจับช่วยซับอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยใน war นะ เอออันนี้ผมกดถั่วไปหนึ่งวันนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีเอามาใช้เล่นนะครับ เสียดายกดไปแล้วเนาะ กดแล้วก็ใช้สักหน่อย เออประมาณนี้ ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีขึ้นนะครับ หลายๆอย่าง ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้แบบมีของแบบดีๆอะไรใช้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็คือพยายามจะทำประดับให้เสร็จก่อนนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะตีไป ที่คาดหวังก็คือเอาให้มันจบ wave ให้ไป สิบสอง wave ให้ได้นะครับ คือถ้าไป สิบสอง wave ได้นี่ก็โอเคละ ที่เหลือก็ค่อยๆทำของไป สิบสี่ นะ ให้มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นแบบไหน ตอนนี้ผมยังไม่อยากให้เลเวลมันเยอะเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่าห้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มันก็เล่นสนุกดีแล้วนะครับ หยุดอยู่เท่านี้ก็ได้นะ ไว้เดี๋ยวผมลองไปหาข้อมูลดูว่าคนอื่นเขาเล่นห้องห้องไหนกันบ้าง ห้องเล็กๆอะไรเงี้ย เผื่อมันจะมีทางเลือกให้ อ่า เขาเรียกว่าไง ให้คนที่แบบงบน้อยๆเล่นที่แบบเขาไม่ได้แบบเอามาเล่นเอาสนุกอะ เอาว่าง่ายๆนะครับ เอ่อ ให้เขามาลองเล่นแบบเล็กๆน้อยๆไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เนี่ยมีคนเล่นไหม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อย่างเงี้ย ถ้ามีก็แจ๋วเลยนะครับนะ ป๊าบ เอ้ย โอ้โห กี้เกือบไอ้นี่เลยนะ เมื่อกี้เกือบขึ้น เอ่อ เกือบขึ้นแสนเลยนะตะกี้ เก้าหมื่นห้าพัน แล้วอะ แสดงว่าถ้าเดี๋ยวเราไปลองตรงบอสไอ้นี่กัน อ่า มันชื่อบอสอะไรนะ บอสไทแลนด์นะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะเห็นเลขแสนแล้วก็ได้นะ เฮ้ย ถ้าเห็นเลขแสนก็เกินไปนะ <laughs> ของยังไม่ถึงไหนเลยนะ แต่ถือว่าโดยรวมค่อนข้างที่จะเริ่ม เริ่ม เริ่มโอเคกับ กับอันนี้ระดับหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าถ้าเจาะเกาะเนี่ย ตอนนี้ก็ ก็เกิน สี่ร้อย หน่วยแล้ว แต่ยังไม่ ไม่ถึงเป้านะครับ แต่ก็อย่างน้อย อย่างน้อยก็เกิน สี่ร้อย แล้วนะฮะ ก็ถือว่ารับได้ แอทแทกต้นก็ประมาณหนึ่งนะครับ พยายามดันขึ้นไป คี คียังไม่ถึงเป้า แอมก็เหมือนกันนะครับนะ ก็อาจจะต้องดันคีดันแอมกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังมีอีกหลายส่วนที่เราสามารถจะดันได้นะครับ ก็เป็นว่าผมเบื่อห้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปห้อง สองร้อย ค่อยทำของให้มันเยอะขึ้นด้วย เพราะว่าตอนนี้ถ้าจะ เขาเรียกว่าไง ไปห้อง สองร้อย นี่ไม่น่าได้เล่นน่ะ ดูทรงนะครับ น่าจะเข้าห้องปุ๊บเหยียบพื้นปุ๊บตายเลยหรือเปล่า อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ที่คิดอะนะ อ่ะ เดี๋ยวขอชนโลกอ่ะ ปึ๊บ ตรงนี้ผมต้องใช้สมาธิเยอะนิดนึงนะครับ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตาย ตายแต่เริ่มเลยมั้งเนี่ย เออ โอ้ย ตาย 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 อ่ะ มิดเลยแล้วกัน อ่ะ โอ้ย คือแบบ ผมว่าผมไม่รอดแน่เลย แม่งต้องคลิกรัวๆเลยนะ อีกสิบดาวมา อืม ปั๊มยาเข้าไปลูกพ่อ ปั๊บ ปั๊บ ต้องดูแบบว่าผมว่าผมใส่ buff เหลืองเลยว่ะ แม่งดูทรงแล้วเดี๋ยวมันไม่ทันนะครับ เพราะว่าเทคนิคไอ้ตรงที่เป็นเกี่ยวกับ อี เอ็กซ์ พี ปีกเนี่ยแม่งใช้ไม่ได้ นะฮะ อ่า รีเฟกหน่อย ฮิวหน่อย กว่าจะตายแต่ละตัวนี่คือแบบ ลำบากเลยนะ เออ อย่างน้อยเนี่ยก่อนหน้าแดงหมดอะขอไอเนี่ยได้ไหม ให้มันตายสักตัว อ่ะ โอ้ยหน่อยเฮ้ย รีเฟก เอ้ยไม่ใช่ คิวคัตเทิล เออ มามา เอ็งอะมา โอ้ยเฮ้ผมละ เนี่ยคือแบบไม่ว่าจะมีของเยอะหรือของน้อยนะ ผมแบบว่า รู้สึกเซ็งกับ ไอ้นี้มากเลยนะ ไอ้ไอ้ล้มเนี่ยนะครับนะ เว็บเนี่ยมันน่ารำคาญ เราต้องแบบคลิกเมาส์ย้ำๆนะ ใช้เทคนิคอะไรได้ก็ต้องใช้ เดี๋ยวผมเตรียมตัวไว้นี่แหละ คือถ้าไม่ล้มได้ก็ดีนะ ไอ้ skill ปีอยู่นะ เดี๋ยวรอกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะยังไงเราไม่น่าจะฆ่าตัวนี้ทันหรือเปล่า ไม่รู้ ตีไปก่อน เพิ่งมาลองครั้งแรกเนี่ย อัดคลิปมาคุยไปเรื่อยนะ ก็แนวใครว่างๆอะไรก็เดี๋ยวผมจะมีวัน stream นะ อ่า วันไหนว่าง stream ผมก็จะพยายามมาเอาแม่งเอ้ยลืมกดอีก <laughs> คุยเพลินนะครับ จะตายแล้วเนี่ยผม อีกสิบสามวินะฮะ อีกสิบสาม อีกเก้าวิแล้ว ผมกำลังจะตายแล้วคุณผู้ชม ชิบหายแล้วครับ รีบไปก่อนเร็วลูก เร็ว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  อีกสองนาที เดี๋ยวผมรอ cooldown ก่อนนะครับ ผมแล้วแบบ เออ คิดว่าทันไหม ผมว่าพอดีอะ buff แม่งรีมาสองรอบอะ <laughs> คือเนี่ยเวลาถ้าเรารู้ว่าเราจะฟาร์มแล้ว มันไปลำบากหรืออะไรเงี้ย ผมจะไม่ค่อยแบบดิ้นเป็นสายแบบว่าดิ้นรนว่ามันจะต้องผ่านว่ามันจะอะไรเงี้ยนะครับ ชอบแบบชิลๆนะฮะ ผ่านก็ต้องผ่านแบบว่าให้สบาย เฮ้ยอย่าคุยเพลิน เดี๋ยวลืมนะครับ ตัวเนี้ยผมจะ อ่า สองอไปเลยแล้วกันนะครับ เอาทีเดียวแบบว่า ให้มันจบๆกันไปนะฮะ โอ้ล้มล้มล้ม ยิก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  เดี๋ยวตัวนี้ก็ตายเหอะขอร้อง อีกนิดเดียวนี้อีกแค่ทีเดียวไม่กี่ทีเนี่ยนะ เอาเหอะ เดี๋ยวนาทีเดียวละเอามาตัวสุดท้าย มารับพลังหน่อย มารับหน้าแดงผมมาพอดีกดเลยละกัน โอเค มันจะได้ไวๆเดี๋ยวมันไม่ทันนะครับ เดี๋ยวอีกห้าวิเราจะ มีอ่าเขาเรียกว่า อืม ชนโล่ไปชนโล่ ชนโล่เลย พอกันที อืม กดเลย ตึ๊ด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  มา มือผมค้างแล้ว ฉันจะเอาโอ้โหมือลั่น <laughs> เรียกว่าใส่ทุกสิ่งอย่างนะครับ โอเค ผ่านมาได้ ด้วยดียังไม่ตายนะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอ buff buff เราน่าจะไปรี ไปรีประมาณ wave สิบสองหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาแจเขียวแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราต้องไปลอง DY นะครับ ก็ไม่ต้องไปเยอะ ไปสัก อืม ก็หก wave นั่นแหละ หก wave จริงๆก็ฟาร์มได้สบายนะ แต่ผมผลที่อยากได้คืออยากได้เศษเยอะๆนะครับ อยากให้มันได้เศษเยอะๆ เอา wave นี้ผมว่ามันน่าจะได้ อ่า อี พี เยอะแล้วมั้ง คูณผมแปดร้อยเก้าสิบเอง ไม่ได้ ไม่ได้กดคูณพันนะครับ ไม่อยากให้มันเลเวล เยอะด้วยที่จริง <laughs> จะได้อยู่ห้องไอ้นี่ยาวๆนะฮะ นี่เดี๋ยวว่างๆผมน่าจะเริ่มเก็บพวก อ่า ดันงูอเวกนะครับ ปล่อยมันตอนนอนเงี้ย ปล่อยมันออโต้ไป อ่า น่าจะ สบายอยู่นะครับ มันจะได้เป็นการเก็บรอบ achievement ด้วยนะครับ เพราะว่าดันงูถ้าจำไม่ผิดงูอเวกนะ รู้สึกว่ามันจะบวกพวก อ่า attack หรือเปล่า ใช่ไหม เออ ผมไม่สนหรอกว่ามันจะ drop ไอ้สร้อยหรือเปล่านะครับนะ เพราะว่าผมรู้ดีว่า ดวงผมเนี่ยมัน มันย่ำแย่แค่ไหน นะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะคิดว่า อ่ะ ถ้ามันหลบ drop สร้อยทองสร้อยอะไร ติวจงติวเจ็ดอะไรออกมาเนี่ย ก็ ก็ยัดสมุดนะครับนะ <laughs> ผม ผมฟาร์ม พี ซี มาตั้งนานแล้วนะ แม่งสร้อยทองโผล่มาสองเส้นเงี้ย เป็นดันที่ผมลงบ่อยนะ ใน ใน อ่า พี ซี เนี่ยนะครับนะ เอาโมแต่ไอ้นี่เพลิน เวลาจะหมดอยู่แล้วนะครับ นะฮะ เก็บชิวๆได้มาเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบเก้า เศษแล้วนะ อ่า ต่อไปนี่น่าจะเป็น wave เจ้า wave ออกนะครับ เราจะไปถึงไอ้ wave ตัวแดงๆก่อนเทมปัสนะฮะ เดี๋ยวเวลาสามนาที เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้เศษที่เท่าไหร่ ต้นทุนก็เท่าไหร่นะ ในแจเขียวในนี้มันดีตรงที่ว่า ต้นทุนมัน ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แจเขียวเนี่ยละแค่สองล้านห้า ใน พี ซี นี่แบบโอ้โห สิบ เอ็ม จะบ้าตาย นะครับ อ่า มาเร็วมา มีเวลาสามนาที แต่เรามีเวลาตีตรงนี้แค่ นิดเดียว อัดไปลูกพ่อ ได้เท่าไหนเท่านั้นนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มัน มัน มันไม่เข้ามา มันเอ๋อ อืม ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวเรายังมีพวก merit อีกนะ merit level ปีก อีกหลายอย่างที่สามารถจะดัน อ่า ค่า status ได้นะฮะ อ่า ของเนี่ยก็ค่อยๆทำไปนะฮะ ชิ้นไหนเพิ่มได้ก็เพิ่มไป อยากได้อะไรก็เอานั้นแหละนะ เผลอๆเนี่ยอาวุธตรงเนี้ยทำแค่ เอ็กซ์ สอง พอนะครับ ยัดใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องเจาะด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนอาวุธทีเนี่ยก็คือยาว คือใช้ให้มันดีๆไปเลยนะครับ อ่า ถ้าเอาแค่แบบแก้ขัดนะครับ ก็ใส่แค่นี้ไป แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทำอ่ะของในตัวนะครับ เอาประดับก่อน เพราะว่าเผื่อผมต้องไปเล่นตัวอื่นอะไรเงี้ย อ่า จะได้ย้ายแบบสะดวกสบายหน่อยนะครับ ป๊าบ อันนี้มันกดแบบว่าความเคยชินนะนะ <laughs> เลยแบบว่าจริงๆต้องผสม disarm เข้าไปด้วยหน่อยหนึ่ง จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ บอกแม็กคีเข้าไปนะ ตอนนี้แม็กคีผมน้อยเกินไป โอเค เรามีเวลา หนึ่งนาทีสามสิบแปดวิ ลบไปยี่สิบเหลือนาทีเดียว อื้อหือ จะเคลียร์ได้สักเท่าไหร่กันเชียว แต่ตอนนี้ก็ได้สิบแปดก้อนแล้วนะ อืม ก็โอเค นี่ถ้าเกิดว่า โอ้โห ถ้าแบบแม่งฟาร์มเองได้นะ แจ๋วเลยนะเนี่ยนะ ผมจะเคลียร์ได้สักเท่าไหร่กัน เจ้า wave นี้แม่งเคลียร์ยากมากนะครับ สมัยตอนเล่น บี ซี เนี่ยคือแบบโหเซ็งมากอะไปถึงเต็มปัดไม่ได้สักทีเพราะชิวแม่งแบบ นะกินเวลาเยอะนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้สองอเลยแล้วกัน สองอไหมสองอ โอเคตี โอ้ย ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้โดนเจ็บโดนแรงอะไรนะ แสบตา เวฟนี้แม่งแสบตาเหลือเกินครับ อือหือ สี แสงสีมันช่างเยอะอะไรขนาดนี้ อ้อ อืม ตีไปลูกพ่อ ปั๊บ ปั๊บ อี เอ็กซ์ พี ก็พอได้นะมั้ง หกล้านเก้า ไม่ ไม่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ คือถ้า ถ้าคูณพันแล้วไป DY นี่คือแบบยังไงก็ ก็ดีกว่านะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ stream นะ พรุ่งนี้พรีเมียมมันวันสุดท้ายไง ต้องเล่นให้ ให้คุ้มสักนิดนึงอ่ะนะครับ มา ได้เท่าไหนเท่านั้น ปึ๊บ ร้อยเก้าสามเศษแล้ว อยากได้แบบ สองร้อยเศษอ่ะได้ไหม โอ้โห แปดร้อยวิ คงได้หรอก แปดร้อยวิเลยวะแปดวิมึนแล้วเอง โอ้โหตาย ร้อยเก้าห้าเศษนะครับ ต่อมาเราคราฟหินนะครับ คราฟหินขาย หินอยู่ไหน หินมันอยู่แต้ม สี่พัน นะครับ หิน Chaos ตอนนี้ผมเปิดแต้มคราฟคราฟได้ทีละก้อนเองนะครับ นี่ให้มันทำซ้ำไป มี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เศษ ก็ได้คราฟได้เท่าเดิมก็ สิบเก้า ก้อนนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ก้อนละเท่าไหร่ มันก็คงจะราคาอยู่ประมาณ เอ็ม กว่าๆนี่แหละนะครับ เพราะนั้นผมนั่งตีนะ Chaos แหวน โอ้โห ทรมานทรกรรมมากนะครับ แต้มล่อแล้วล่ออีกนะ ล่อซะหมดตัวเลย อ่า ใช่ไหม เพราะว่า Chaos มันแตกต้องซื้อที่เจาะมาเจาะใหม่นะครับ เป็นอะไรที่แบบกดดันมากนะครับ อ่ะ แล้วก็เอามาขาย จริงๆแล้ว เออ ผมกดรีโมทไว้นี่ใช่ไหม มีรีโมทอยู่ เราใช้ได้ อ่า ขายอะไรไม่รู้ออกไปหิน <laughs> อ่ะ วางขายไป ปึ๊บ ก้อนละล้านสามสิบเก้าก้อนก็ ยี่สิบ เท่าไหร่ เราได้เงิน ยี่สิบสาม ล้านนะครับ ยี่สิบสาม ล้านก็ หักลบไป ยี่สิบสอง รอบละประมาณ สิบ กว่า เอ็ม นะครับ สิบ เอ็ม นิดๆ มันฟาร์มได้กี่รอบ ยี่สิบ รอบ สมมติว่าฟาร์มจนหมดเลยนะ อ่า สิบ สิบเจ็ด สมมติว่ารอบละ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด สิบ รอบก็ ร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยสี่สิบ ประมาณ สามร้อยสี่สิบ เอ็ม อืม ก็พอได้แหละมั้งนะ ถ้าอาศัยแบบว่าขยันนะ อ่า แต่ผมไม่ขยันก็เข้า DY ไปครับ อ่า มา มาลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้เลขเราอยู่แค่ หมื่นเจ็ดพัน การที่ หมื่นเจ็ดพัน จะไปผ่านในเว็บบอสตรงนั้นสงสัยจะยากนะครับ สำหรับ ฟอร์ชิล ยิ่งเลเวลเราแค่นี้ด้วยนะฮะ มา ดันที่คุ้นเคยที่ผมทำพังตลอดนะครับ เสาแตกเก่งนะฮะ มา มาน้อยทั้งหลาย มีอะไรใส่ให้หมดเว็บแรก อืม มันไปละ บาร์บี บาบายาก้า นั่นไงเรียบร้อย เว็บไหนบาตอนไหนบาบายาก้าซนนี่คือแบบผมเซ็งมากเลยนะครับ มาหยวนมาเพื่อการทำเวลาที่ดีขึ้น บวกที่อีก สี่เปอร์เซ็นต์ เราก็เอานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากด ยาไฟเตอร์เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อืม มีเยอะได้มาจากไอกิจกรรมที่แล้วนะ ยาทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่มีอย่างอื่นผสมนะครับ นี่ในใน พี ซี นะผม Overlord ร้อยได้ก็จากดัน DY นี่แหละนะฮะ สลับกับ map map ปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้างนะ เพราะว่ามันชอบมีคนมาชอบปิดนะครับนะ เนี่ยเวลาเราไปเดิน map อะไรเงี้ย บางทีผมก็ไปปิดเขาบ้างนะ แบบว่า ผมจำไว้นะ เวลาแบบใครใครไม่เขาเรียกว่าไง มาปิดเราก่อนอ่ะ เราเจอเราก็เอาคืน มาเปิด record ดูก่อนนะครับ เปิดเจอก็เอานะครับ เดี๋ยวผมจะกด auto ก่อน wave นี้ ยังไงผมก็น่าจะเคลียร์ไม่หมด เคลียร์ยาก wave เนี้ย เมื่อก่อนผมต้องสะบัด อ่าออร่าสายฟ้านะฮะ เพื่อจะมาเคลียร์ไอ้พวกนี้เลยนะ เฮ้ย ลืม ลืมว่ามันมีไอ้สองตัวข้างหลัง อืม มา อ่า ตีให้มันกระแทกไปโดน อีกยี่สิบสองวิ ขอให้อ้วนตายก็พอนะครับ เสามันจะได้แบบ ไม่แตก เลือดเหลืออยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมจะพยายามให้ เกจมันเต็มอยู่ตลอดเวลานะฮะ เพราะว่า นอกจาก damage เราขาดแล้วเนี่ย คือเราก็ต้องพยายามดัน damage จากทุกส่วนนะนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อีกกี่วิ หมดยัง หมดแล้วนี่ ผมลืมดูเวลา แปลงร่างช้าเลยครับทีนี้ มาไกลๆหน่อย กับบอสนี่ผมจะพยายาม ทำเวลานะให้มันแบบ จบไวหน่อยนะครับ จริงๆถ้าสองอได้ก็ก็สองอนะ ทีเดียวให้จบจริงๆผมตั้งใจจะถ้าถ้าไม่มีเงินเยอะหรืออะไรเงี้ยผมจะซื้อ แหวนเคออสเป็นคีริงนะครับจะบวกสองบวกอะไรก็แล้วแต่นะครับเอามาสลับแหวนเลดนะครับ ผมว่ามันน่าจะบวกเยอะนะถ้าซื้อในแปดอีกสักวงมาสลับนะครับ ก็แจ๋วอยู่นะ ขอสู้มันหน่อย อ่าไหนดูดิเราจะ สร้าง damage ให้กับมันได้เท่าไหร่ buff แดง buff ถึก มา อันนี้ก็คีอยู่ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เดี๋ยวกดไอ้นี่เข้าไป รอมันไอ้นี่ก่อนปาท่านอ่ะนี่แหละ คีเข้าไปดูได้ได้เท่าไหร่มองไม่เห็น เก้าหมื่นสี่พัน ก็เกือบเกือบแสนแล้วนะคือถ้าดันดีๆอีกสักหน่อยนะครับซื้ออะไรเพิ่มเข้าไปมันน่าจะ น่าจะถึงแสนได้นะครับ ให้มันค่อยๆไป แบบใจเย็นๆนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ใกล้ละนะหน้าแดงหมด โอเค เรียบร้อยนะครับ เว็บบอสผ่านไป ตึ๊บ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 นี่ผมวันนี้ผมยังไม่ได้ ประเมินในนี่เลยนะ เมอริต เมอริตอยู่ไหน เมอริต ผมเก็บสะสมเหรียญนะ แบบทีละเล็กทีละน้อยนะ เรื่อยๆ ได้สักร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญเงี้ยก็ประเมินทีนึง ขี้เกียจ บางทีก็ขี้เกียจไง แบบว่า ลงวอลเสร็จปุ๊บ กดปุ๊บปุ๊บ เข้านอนนะครับ พอถึงหมอนปุ๊บ สลบเลย <laughs> ผมว่าหลายๆคนก็เป็นนะครับ ที่ ทำงานหนักนะฮะ ผมแบบพยายามดิ้นรนนะ ทำแบบหลายๆอย่าง นะ ยุคนี้ หาความสุขลำบากเหลือเกิน มือดีกว่า ผมว่าเว็บนี้ผมเล่นมือดีกว่า ผมกลัวเคลียร์ไม่หมด แต่ผมว่าตอนนี้มันสบายกว่าสมัยที่ผมเล่นแรกๆเยอะเลยนะ ถ้าให้ผมนึกย้อนกลับไปเนี่ย ตัวผมน่าจะใกล้ๆกับตัว อ่า ฟอสชิล ตอนที่ผมหัดเล่นแรกๆนะครับ ประมาณปี ปีกว่าๆนะ ปีที่แล้ว ปีสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับ น่าจะพอๆกันช่วงนั้น เลขแดงประมาณนี้แหละ ใส่ของคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็โอเคนะ ก็ได้ความหลังเก่าๆดี เพราะผมจำได้ว่าตอนนั้นฟอสวิ่งผมก็ยังเลเวลน้อยอยู่ เนี่ย ประมาณนี้แหละ สามสิบ กว่าๆ แล้วก็เน้นดันคงดันของเอานะครับ ของตอนนั้นก็แพงนะ อย่างอันนี้มันมี เคออสใช่ไหม เคออสแหวนช่วยได้เยอะเลยนะ นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค หมด นี่ เว็บห้านี่เป็นอะไรที่ผมชอบมาก เกลียดมันอย่างเดียวคือแสบตานะครับ แสบตาแล้วมันปี๊ดเลย เบลอนะครับ เอฟเฟกต์ Cabal นี่เป็นอะไรที่สุดจริงนะ นี่ขนาดผมย่อให้มันแบบ ไอ้นี่สุดแล้วนะ มันน่าจะมีแบบปิดเอฟเฟกต์มอนนะ แบบปิดไปเลยอะ มองตัวเลขไม่เห็น อย่าว่างี้เลย กดปีกไฟมันยังมองไม่เห็น damage ของปีกไฟเลยนะครับนะ มา ตรงนี้ผมน่าจะ น่าจะไม่มีปัญหานะ คิดว่า มันอัลกอริทึมเดียวกันปึ๊บ อ่า ทำได้เหมือน simulate ในตัวเขาเรียกว่าอะไร ใน พี ซี นะครับ แล้วมันจะเหลือตัวหนึ่งที่มันจะไม่ยอมมา นี่ตัวนี้ กดแตะทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ auto ได้ สบาย ตีตรงนี้ดิ อ่า แจ๋ว ไอตัวนั้นไม่เข้ามา ตัวนั้นไม่เข้ามา อ่า เข้ามาละ โอ้โห สูตร Ultimate Defense ขึ้น แม่จ๋า Ultimate Defense ขึ้นนี่คือ damage ลดนะ เออ damage มันลดด้วย บางทีกดผิดกดอะไรเงี้ย มันก็ มันก็ไปโดนก็มีนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เอ็ก พี เว็บนี้คือได้เยอะมาก ถ้าเป็นใน ใน พี ซี นะ damage แรงๆ อัดทีแบบได้ที สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เอ็ม เลยนะ กดตีแรงๆไปทีนึงอะ damage เยอะมากนะครับ ก็แน่นอนครับ ของแรงมันก็ได้ อี เอ็ก พี เยอะไปด้วยนะฮะ ป๊าบ แต่จริง damage ก็ตามเลือดมอนนั่นแหละนะครับ ใช่ไหม เราได้เยอะตอนหนึ่งฮิตเท่านั้นเองนะครับ ป๊าบ โอเค เสร็จ ได้มาหกสิบเอ็ดเซนแล้ว เดี๋ยว wave ถัดไปผมจะรีด damage ให้ได้มากที่สุดนะครับ จะพยายามเคลียร์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ป๊าบ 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 ตื่นตื่นมาแล้วมาแล้ว wave ท้ายเราก็ทำการผมมาได้แค่นี้นะครับ เราก็จะ สองอไปเลยแล้วกัน ล็อกเฟรมเอเย่นเควิน ตามสูตร เราได้ไหมเนี่ย เฮ้ย จิ้มไม่โดน เดี๋ยวเสาแตก เสาเลือดลดป่ะเนี่ย อ่ะ น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเปล่า เลือดมันลดนี่หว่า เฮ้ย เอง ไม่ไหว งานเข้าแล้ว ปิดไฟมา ได้เท่าไหนเท่านั้น ตัวไหนมันตีอยู่ก็ไม่รู้นะ เอาให้มันตายๆไปก่อน ปึ๊บ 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 หกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว สองเปอร์เซ็นต์ ไม่นะ หมดแล้ว หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้ เศษน้อยเลยนะครับนะ น่าจะยืนผิดจุดด้วยนะ ผมมองเลขเส้นลายไม่ค่อยเห็นนะนะครับ ได้มาแค่ หกก้อนเท่านั้นเอง อ่า เดี๋ยวไปคราฟ หกก้อนกัน แต่ว่าหิน DY นี่มันมีราคาที่ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะ แต่ว่าต้นทุนมันก็สูงนะครับ ถ้าเทียบกับใน พี ซี นะ เพราะว่านี้มันมีแถมพวก จะซื้อบัตรดันต้องมีหิน Chaos ด้วย ต้นทุนก็เลยสูงนะครับ สามก้อนก็ล้านสองสามสามล้านสี่ล้าน สี่ล้านกว่าบวกตัวบัตรดันอีกเท่าไหร่ ตัวบัตรดันนี่ อืม สี่ล้านต้นทุนห้าล้านเลยนะ ใช่ไหม ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ แล้วตอนเนี้ยหินมันก็ ไม่ได้แบบว่าราคา ดีอะไรเท่าไหร่หรอกมั้งผมว่า อ่ะขายลองขายดูนะครับ ไหนจะภาษีอีก ก็ละสามล้านหกนะครับ ได้มาสิบเก้าล้าน สิบเก้าล้านลบ ก็รอบละประมาณ สิบสาม สิบสาม เอ็ม สิบสาม สิบสี่ เอ็ม ประมาณนี้ สิบรอบก็ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ เอ็ม หมายความว่าต่อให้เล่นเต็มที่วันหนึ่งเนี่ย ของผมตัวผมเนี่ยน่าจะทำได้แค่ วันละเต็มที่ก็ สี่ห้าร้อย เอ็ม นะครับ แบบลงแบบเต็มแม็กเต็ม steam เลยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับนะสำหรับการ มาลงแจเขียวแล้วก็ DY ให้ดูกันนะครับ ว่าตัวละครผมตอนนี้ที่เล่นมา หนึ่ง เดือนกว่าๆเนี่ย มันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะฮะก็หลักๆก็ประมาณนี้โอเดอะแฟตวิ่งมานะฮะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ